ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมีนาคมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราลงสนามสองเกมแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับแพ้ให้กับซีเรียหนึ่งประตูต่อสามและล่าสุดนะครับแพ้ให้กับ ยู เอ อี ศูนย์ประตูต่อสองมันมีคำถามว่าทีมไทยเราลงเล่นทั้งสองนัดนี้ถือว่าเล่นได้ดีนะครับแฟนฟุตบอลให้คำชมเชยกันเยอะมากแต่ว่าทำไมถึงไม่มีชัยชนะจากนี้ไปจะเป็นบทสรุปห้าข้อจากทีมชาติไทยในสองเกมฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนี้นะครับเรื่องแรกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับผลการแข่งขันที่แพ้ซีเรียหนึ่งประตูต่อสามและแพ้ ยู เอ อี ศูนย์ประตูต่อสองนะครับแฟนฟุตบอลให้ความสนใจกันเยอะมากแล้วก็ชื่นชมกันเยอะมากโดยเฉพาะยิ่งในครึ่งแรกของทั้งสองเกมนะครับบอกว่ามันเหมือนเป็นเกมเดียวกันเลยนั่นก็คือทีมไทยเล่นได้ดีเป็นฝ่ายครองบอลต่อบอลเข้าหาคู่ต่อสู้และบุกเข้าใส่คู่ต่อสู้เป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ต้องแยกออกไปก่อนว่าต้องชมว่ามาโน่โพกิ้งได้วางระบบให้กับทีมชาติไทยชุดนี้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนักเตะกล้าเล่นกล้าครองบอลเราไปเล่นในตะวันออกกลางและสามารถที่จะครองบอลต่อบอลกันได้เพียงแต่ว่าไอ้รูปแบบเกมที่มาโน่วางเอาไว้เนี่ยมันอาจจะยังขาดความเฉียบขาดหรืออาจจะต่อบอลกันมากเกินไปแต่อันดับแรกก่อนเราต้องเข้าใจว่าเรื่องของรูปแบบที่เมื่อก่อนนี้ทีมไทยอาจจะดูเล่นสเปซสปะบอกว่ามีเวลาซ้อมน้อยบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้เนี่ยถือว่ารูปแบบเกมหรือว่าทรงฟุตบอลของเราดูดีขึ้นอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับ ปัญหาของทีมไทย อ่ะเมื่อรูปแบบดีเล่นได้ดีบุกเขามากกว่านะครับ แต่ทำไมถึงไม่ชนะนั่นก็คือปัญหาของทีมไทยในเรื่องของความคมนะครับการจบสกอร์ เรามีโอกาสนับสิบ สิบครั้งไม่ว่าจะเป็นเกมเจอกับซีเรียนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราต้องขึ้นนำด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายนะครับพอเรามีโอกาสเยอะๆแล้วทำประตูไม่ได้อันนี้ก็คือทำให้โดนคู่ต่อสู้เขาโจมตีเอาได้เช่นเดียวกันนะครับกับ ยู เอ อี เกมครึ่งแรกเนี่ยของเราดีมากนะครับมีโอกาสได้ทำประตูหลายต่อหลายครั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่มีความคมนะครับสุพนัทสุภโชคสุภชัยที่เราบอกว่าอยากจะเห็นทั้งสามคนลงสนามพร้อมๆกันมีเพียงแค่สุพนัทเหมือนตาคนเดียวนะครับที่ทำประตูแรกจากลูกโหม่งในการเจอกับซีเรียนะครับในสองเกมนี้นอกนั้นสุภโชคสุภชัยก็ไม่มีสกอร์ให้เห็นนะครับอ่ะทีนี้ก็ยังมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับในแดนหน้าหัวหอกทีมชาติไทย ก็ยังคงต้องพึ่งพาพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ยังคงไว้ใจได้อยู่นะครับคราวนี้ไม่ได้เดินทางไปขอพักร่างกายอายุสามสิบกว่าแล้วแต่ยังไงก็ตามในปีสองปีนี้นะครับความเฉียบขาดของธีรศิลป์แดงดายังคงเหนือกว่าน้องๆที่สำคัญคือประสบการณ์ของธีรศิลป์จะช่วยแบกและก็ให้ประสบการณ์ส่งต่อหัวหอกทีมชาติไทยคนใหม่ให้กับน้องๆได้นะครับข้อที่สามนะครับแม้ว่าจะผลการแข่งขันจะไม่เป็นที่น่าพอใจแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนบอกว่าน่าพอใจนั่นก็คือได้เห็นผู้เล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิเคลสันนะครับที่มาจากลีกต่างประเทศและคราวนี้เป็นครั้งแรกในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมิเคลสันเล่นแบ็คขวาได้เนียนตาและสามารถที่จะเปิดบอลสวยๆได้หลายต่อหลายลูกนะครับ ถึงจะไม่เคยซ้อมร่วมกันมามากนักนะครับแต่ว่ามิเคลสันสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์แบบนี้การได้เห็นผู้เล่นหนึ่งคนนะครับสามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยได้ผมมองว่ามันก็คือประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจากเกมนี้นะครับนอกจากมิเคลสันแล้วนะคนอื่นๆอาจจะยังไม่เด่นชัดมากนักนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า วันนี้ทีมชาติไทยจะมีตัวเลือกมากขึ้นจากเกมอุ่นเครื่องสองนัดนี้นะฮะ มาถึงข้อที่สี่นะครับ ปัญหาของทีมไทยยิงประตูไม่ได้เราไม่มีความคมครองบอลเยอะก็จริงนะครับแล้วพอโดนโต้กลับโดนเขาเจาะเราเสียประตูง่ายครับเกมรับของเรายังไม่ดีพอโดยเฉพาะยิ่งการเปิดบอลจากด้านข้างเข้ามาตรงกลางตรงจุดเกรงใจนี่แหละครับเราเสียประตูหลายต่อหลายครั้งนะครับคราวนี้ มาโน่โพกิ้งได้ตอบทฤษฎีที่ว่าหลายคนบอกว่ากฤษดากาแมนเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ดีในระดับอาเซียนก็จริงแต่พอไปเล่นระดับเอเชียปั๊บรูปร่างของเขามีปัญหาหรือเปล่าคราวนี้กฤษดากาแมนจับคู่กับทอมเบียร์เล่นระบบหลังสี่จริงๆแล้วเนี่ยเราพลาดในเรื่องของเกมรับหลายครั้งนะครับไม่ใช่ว่าพลาดเพราะว่ากฤษดาหรือทอมเบียร์แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะความเข้าใจในแนวรับของเราด้วยนี่ก็คือปัญหาใหญ่ที่จะต้องแก้ไขกันต่อไปในเรื่องของการอุดรูรั่วถ้าจะขึ้นไปเล่นระดับเอเชียนะครับกองหลังของทีมไทยอ่ะยังมีอีกคนหนึ่งพรรษาเหมวิบูลย์หรือจะเป็นคนอื่นที่โชว์ฟอร์มไม่ดีในไทยลีกนะครับหรือจะปรับระบบไปเล่นหลังสามนะครับถ้าสมมติว่าไประดับเอเชียแล้วยืน back four มันมีรูรั่วเยอะแบบนี้นี่ก็เป็นการบ้านของมาโน่โพกิ้งที่จะต้องไปคิดต่อหลังจากนี้นะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับในภาพรวมนะครับสองเกมที่เราอุ่นเครื่องกับซีเรียและ ยู เอ อี นะครับแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจแต่อย่างน้อยๆนะครับนี่คือการอุ่นกับทีมระดับชั้นนำของเอเชียนะครับและเป็นทีมที่ ranking สูงกว่าเราทั้งสองทีมเพราะฉะนั้นในแง่ของผลเสียเรื่อง ranking อันนี้ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับตรงข้ามกันถ้าเราอุ่นกับทีมที่มี ranking มีอันดับต่ำกว่าเราถ้าเราแพ้แบบนี้อันนี้ส่งผลกระทบต่ออันดับของทีมชาติไทยแต่ว่าการแพ้ให้กับซีเรียและ ยู เอ อี นะครับไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่ตรงข้ามกันนะครับจะทำให้เราได้ประสบการณ์จากเกมระดับเอเชียมากขึ้นวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าจะต้องขึ้นไปเล่นระดับเอเชียไม่ว่าจะเป็นเอเชียนคัพหรือฟุตบอลโลกก็ดีเราจะต้องปรับตรงไหนบ้างนี่คือห้า ข้อที่เห็นจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ในฟีฟ่าเดย์สองแมตช์ที่ผ่านมาครับ